ขา,าปลาปกห้าสามซิเป็น3ามแสนแล้วก็สามแสนเศ้านี่เดียวมันม,มีไว้เศร้าเป็นเจ็ดแสนมาเฮย,ยังเนือเอาเป็นคารมอกคาน้ำมันไปเลยคาน้ำมันเอาก่อนอื่น ครับท so ักทายสบัสดีแลวก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกท่านที่ติดตามข่ับส้มว่าจะอยู่ภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับข้าสู้ซองทองไม้บ้านนาพ่อแม่พี่น้องเอ้าบรรยากาศตอนคำาหลังจากที่ลงมาแต่เว่งจันท์วันนี้ก็กล้าเข้าสู้นาเวนงานต่อฟรีมาแล้วหอดแล้วโทษามเอ้ยสมพนแต่เพิ่นมาเลยพ่อแม่พี่น้องมาแต่ปู่อยู่เซงไฟโทษไปหาว่ามาแล้วก็สิได้ไปเยี่ยมยามทมข้าวก้อนพอดีไปก็ ประทองก็บ่ได้ไปจะซื้อเพราะแมพี่น้องก็มีทางผู้ใหญ่เพิ่อนอโอนเงินมาแต่ตอนนั้นเลยประทองซื้อหมูไว้เดี๋ยวื้นนี้นะประทองสีเดินทางเอามูไปส่งอยู่บ้านจอมหาดเดี๋ยไปเยี่ยมยามทำข้าวเพื่อนจอบแลควก็ค้นคว้าเกี่ยวกับการที่ประทองสีมัดแขนในเพิ่อนผีทางผู้ใหญ่เพื่อนให้มัดแขนให้มาเบิ่งมูก่อนเพื่อน้อง แดไปกรบบากำสอนไปยุบหมูขึ้นรถนะตนนัวบักใหญ่หมูนะพี่น้องเ้ยมันตุ้งใหญ่นึงอ่ะพี่นพี่อวพอดีหมูตัวรันตัวรันหกไหมพี่น้องเดีอยวค่อยซื้อข้าวปุ้นเพิ่นสองหมื่นแล้วก็ซื้อปลาห้าโลนะแต่ว่าค่อยก็ได้โทรหาเพิ่นเพนเร่นออยู่บ้านเดี๋ยวไปรบกันพุ้นถ้าว่าปลาเิ่นสะดวกซิ้ะ ให้ทางพี่น้องเพื่อนไปซื้อเ้อะล้กก็เขาปุ้นทางพี่น้องเพื่อจีมาเลนมาเอาอยู่บ้านค่อยนี่ก็ตามความสะดวกเพื่อนเลยก็ค่อยสิเอาเงินให้เพื่อนซื้อไก่ไว้น้ำพอดีโทรว่าไก่ทางเพื่อนมีทางค่อยนะขอยันมันมีท่านเพราะว่าค่อยน่ะข่าทางสวรรค์พ่อแน่ทางเอ้ยไผ่เพื่อนเจ็บเป็นเอ็นอุ่นก็เลยยันมันหดมือมันเลยยันมีท่านพ่อพี่น้องเลยค่อยก็เลยตัดสินใจว่างแผนเกมมูเกมเพื่อนนี่ไปเพือมัดอ่า ไว้อยู่เฮื่อนเพื่อนพุ่นพอดีเฮื่อนเพื่อนก็มีข้อมูลนะอ่ะถ้าติดตามเบิรงนี้เดียวเพื่พี่น้องเดี๋ยวสิไปเยี่ยมยามถามข้าวเพื่อนพร้อมนะไมอนี้นะไปไม่นานไายเป็นมูอพอกพ่อเพิ่มนี่นะว่ากับวซอยกินต้มยํายู่แล้ไปเอิญเอาเพื่อนเพ่อไปอยุบซอยเพื่อนจะมื้อ,อ,อหหกินต้มยําเลยเวลาใส่ไม่นานกินไก่เลยไม่ได้ต้มกําต้มูําฟักมัน นยังพากไปล้วก็องอ วันนี้นี่พนคือสิตกแห้งนะเนบิ่งบรรยากาศเ้าก้าเกมว่างแผนไว้เป็นการดีเพื่อนน้อ,อยบัเธอมือใดเมื่อนึงค่อยมีว่างมีสะแบบ๊แกบยังก้าเกมไว้ทันนะมาไปก็ได้

ลงมาสบายดีสบายดีสบายดีสิเลอ่เอ้ยเพิ่นเอาน้ำบอเอาเอาหมูลงก่อนสิเลอ่คนใหญ่เพิ่นอามาจับหมูลงนี่ใช้บนขังหมูนะเออไปขังเพาะเขาให้นะเพาะไปเพาะยางเงื่อนขนน้อง

แกก่อนยังเอาเฮาก็ได้เอาเฮาแกอยังไงพวกก็ได้แล้วพี่แผลมานไหนเอาไอ้สุ่มพินเอาเข้าสบายดีสบายดีเอาไปพิรแล้วสัตว์นี่ของต้นยังไงเอามาต้นเอามาต้นเจ้าหนี้เอามาตบานทิเลยเออเพป็นเธอเพป็นเธอสัตว์ พ่อครมือเา่ตยใสพกใส่ผา่พี่เลยมาืันนี้เป็นเดอของตอนยอะม่ได้เลยตอนเรามีแต่เป็นธรรมตอนลูกสาวบอนี่นี่ร้านนี่สองคนพ่อนี้ลูกเพื่อนนี่รูสการรูสการบอไปขึ้นเพินพ่บอเห็นหงเห็นหกระดอนี่อะขป็นบาหลมกันอยู่ถิงพ่อแหละาข้ามขาข่าวอยู่ทิง Sản mà đấy, mà mình... Mà mình... Oh, nó no. mà giữ ở đấy là mình ở mà hơi là mình mặt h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 ình mặt

โนดตะเฮงแม่พปโน้ยไปเล่าเยู่ดีไม่แงไขลายเลยไข้ลายบอกน้อยเล่ไขลายไปไปม่ไปเมื่อกี้นี่ไปหัว่าก็ได้ไปเมาไหมะหัวาุเลยไป a ่าปนไปหัว่านไปโกดไปโกดท่าปนอีกพ่น้ยเล่าไปท่ไปมาเอพ่อฟัง่นสองเมื่องมืออ ปไปเดเอปด่าอีสองมื่นไน้เพื่อนไปโกดอีอยู่่าพนมเน,ะนาะเปเดอปิาเจอ,อาพนม่าพนมมเลย่าสองหมื่นน่าจะจุบอยู่บ่กาสูไวเนาะสอ,นสองหมื่นส,อ,สองหมื่นชูได้เพื่นเรอาเบปนเห็นนะเนเห็นนะ,นอ,ะอ่ะเพ่ราไข่แน่ไปโกยนี่ม่นเดินป่ายบ่เดินป่าย เดี๋ยวมาชมดูนะไปเล่นไปนี่บ้อันนี้ก็ไข่ายู่แต่มันหายขาดนะอ๋อเออแม่นะมีแพะพาตัดเนาะเพย่ันก็แนะ้ำมานกระเข้าแล้วก็หายขาดนก่อนเอาไปเราไปสองของมาหารเยี่ยมยามถามข่าวเพื่อนมาส่งหมูไม่หินข้าวโทรหาว่ามาแล้วมื่อกี้คอยกระพรี้โลกมาแต่เว่งมาแต่เว่งไม่ได้พักเลยกายมาพี่สัมกับกายมาพี่แล้ไปเอาหมูกันแล้ยลงมากายพี่เดี๋ยวเขามานัดมือเดียว มือชมเจ้าหามือด้อยมาแฉนนะว้าอันคอยกต่ยังมือเธอการอยู่ทถวห้องมองเธอแบบบีได้มาเด้วแต่ว่ามือมาแฉนนได้มาอยู่แต่ว่ากะว่าหามือแบบเจ้าโก้คนๆนั่งคอยบ่ได้มากคอยทำงามือมาแฉนแบบนี้นั่นแหละความือชมเจ้าตอนชมเจ้าห้อมูงมเธอคอยข่าวเว็บ่ได้มากกับมี มาแกนตับ,บ,อ,กกบอย่งยแดนเอามากะมีนะปากรมีเ้างข้ากคือพีพึ่นกัยุงหมอพุออ่นแน่รอห้องพัดตัดทีเดียวไปล่าอาะอย่าอาให้นังไปนี่อ้าพอดีเลยมาวันนี้ก็พดีก็ใก่ไใก่มัดแขนเด้ได้เนาะไกลมัดแขนได้ได,ดและป่าเด้ค่อยสีเอากระปุ่นเธอเจ้าพร้อมสองมื่น ปา้าโลเดให้าอเพื่อนผัวมูงลงกันไปซื้อเอาก็ได้นาะตามความสะดวกอ,อ,<ะ>อ่ะแ<ะ>ม่เอาแบนนั้นเอาในปาิปานโลนึง่งหกสิบพั 5, 5, 6, 30, นห้าห้าโลห้าโลกับห้าหกสามสิบเป็นสามแสนเห็นป่สามแสนพอทั้งเ๋ยเขาปูนป 10, กับหมื่นหพอดีสามแสนเ้านะใกล้ชงตัวใกล้ชงตัวกันแล้วจังไล่น้ำดัง ยังไม่ทนเห็นไก่เดี๋ยวมาห้อยีใจเงินเฮ้ยเพื่อนพร้อมอ่าสองสามอันนี้ขาป่าบกหาสามิเป็นสามแสนแล้วก็สามแสนเศ้าดี่ยวมันมีไว้เาเป็นเจ็ดแสนมาเฮยังเนอเป็นคันมอคาน้ำมันไปเลย ทาน้ำมันแล่นไปซ so ื้อปลาแล้วไปเจ็ดแสนหมอบเงินในวันเจ็ดแสนไว้ปลาก็พอปุ้นีพ่อมเลยเป็ดไก่เดี๋ยวยังว่าเดี๋ยวมาอีกเท่านึงของเอ็ด้วยประมาณนี้แหละมาเหมือนกันก็ปรีมีแตหามือหามือหางามมาแขนแต่ว่าค่อยซื้อไก่อนปีใหม่มื่อหนึ่งเป้าหมายคือวัจนประสงค์ควรจะเป็นมืองามก็พอมีแม้นวันเสาร์เนาะ มาเงื่อนได้เฮ้ที่เพิ่นเจ็ดแสนมาดินะซื้อมงด้านหกก็ซื้อมามอบเพิ่มเจ็ดแสนเป็นรายเติบ์เลยเงินจำนวนเลยย่างเลยเจ็ดแสนมาดิเจ็ดแสนละสีมาจ่ายค่าไก่หลังจากเรานั้นจ่ายค่าไก่เพิ่์แล้วกับสีมอบมัดแขนให้เพิ่มมัดเลยอ่ะนี่แต่สามนี้แจ้งให้พ่อแม่พี่น้องทราบเดียวกระทำผู้ใหญ่เพิ่มระบุมาสามล้านเลยคอยต่อามอบจนเบด แบบยังเหลืเตยเซนเมื่อสุดท้ายเพื่อจะมาเนาะโอเคประมาณนี้เฮอยๆไปเพื่นก <can> <sh> <ism> <str ud ference> ็ใครแน่มีแต่แนะนำตื่มเพื่อนว่าสี่ไปผาตัดอยู่ธาตุพนมสองหมื่นมุนท้าถือได้โย่เพื่อนว่ามีแต่วิศนกรบมือใดช้าสิไปวิศนกรมรเนาะวิศนกรเพื่อนจะได้ไปพาตัดเพราะไปหันเมื่อเช้าวันต่เมื่อกี้นะ เป็นลายเติบเนาะห้าหกล้านโอ้ถือว่าธรรมดาห้าหกล้านนะพอทำปลายล้านงี้เลยเป็นเดินปลายเลยเนี่ยเสียเงินห้าหกล้านเป็นปลายหัวท้าพนมถือว่ามาละยังธรรมดาอยู่หกล้านนะเพื่อนเน้ยมีแต่ซ้ำนี้ละคนมาแจ้งให้เพื่อนพี่น้องอัปเดตเทอร์ละาก้าวประกันแรนด์คูณแรนทีแน่เลย โอเคเฮ้ยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็ขอบอบกับใจทางผู้ใหญ่เพิ่นที่ซัพพอร์ตแล้วก็เบิ่งแองคชุมเหาก็ให้อยู่ดีมีแห้งเข้มแข็งล้ำรวยความเจ็บใดๆความใคร่ยามีทางมีเป็นดีเด้ออ๋อขอบมอบกับใจเพื่อนน้องลายที่ติดตามนะครับส้มอ่ะตั้งแต่ต้นจนจบอ่ะเงินทำกัเอาเฮเพิ่นเรียบร้อยเมึงน้องฮันเจ๊ดแสนมาหนี่กะ ประมาณพันกว่าบาทเหมือนกัซื้อกระปุนซื้อปลาไก่กันเดี๋ยวเพื่อนเข้าไปหาทางอายเพิ่อนอ้าวเดี๋ยววันนี้เข้าสิได้เมื่อได้กินข้าวแรงกับเพรานมนี่ย,ย่างไม่ทันได้มีไปเลยกรดี <c oughs> มือนี้กันไม่ได้ซื้อเพามาซื้อแต่อันนะั้นมาตอนพอตอนนี้นกันเหมือนลำไย เอาเฮ้ยดีไว้ไหวได้บาเนี้ยด้อน่าลูกสาวเพิ่ก่ะฮ่าไม่ได้ซื้อขนมมาตอนซ้ำมาเนี้มากครับพได้แล้วเมลาขอบใจได้้ายอย่ในจแล้วอมละนกงได้ข้อมากขอบใจเพิ่งนูขอบใจเด้อเม่เป็นบ้าขอบใจเด้อเอาเอาเอาจุสังอายไปเสือผู้ใหญ่เพิ่น ไปทิมือหน้าพวลจังมาหามือมาแขนมือป้าเดิมเลยเะมือป้าอยู่ดีแม่่างรถกับวัวไม่กาหรือบ่โอ้นอเพื่นเอาศาสมาเฮ้อต่ปุ๊ เพิ่นเอามาสาดมาตอนเอ,อาต <c oughs> ิดจัก๊กมาเถิดน้ำมืดมาเถเดเลยรถกระตายมีหุ้งเลยเอาขึ้นสาดเพิ่นเธอเกได้เพิ่นเอามาตอนแต่เพื่อเสียงไฟ <c oughs> คำมือ่อคืตาดบ<า>้าบอใช่น้อยมาแล้วบอแต่อันสวรรค์เป็นไปห้องหมอหนะังปลาเพื่อนนะ ก็ไปเรากินแล้วไม่ห้ามเลยหนาปาแข่งทำไมไม่ไม่ไม่โซนดีกว่ากินขมาเลือกินข้าวแข่งทำไมแขงมากรับปาน่วยโซบอกเจ้ากินแล้วมหามอ่าุสบายดีแน่สาดีอืมตอนนี้พอคนกินข้าวกินดีมาละอมเอาเเอาลเลย พอดีก uh, ินข้าวกินน้ำยาพอดีพักผ่อนเลยเนี่ยกำลางดึงเพลเลอร์พีนะเออเกาไม่ได้ได้ฟาตัดนะเขาอื้ออื้นอื้นนี่ละว่านี่ว่าวานนี่เนาะมุลงไปแล้วว่าออื่นตัดเล็บแล้วแต่ตาไม่ดูเขาของปุ้นเลยทำมาห้องทำไปกูจนชงอึ่นชงขึ้นตังชงขึ้นอี๋ยาฟาตัดอ่า เขาว่านั่นมืออื่นนี่อยู่นี่เนาะเออหมดเงินสิรอดเลยเนาะเอ้าโอเคพ่่แมพี่น้องเอ้ยได้พาตัดอยู่ว่ามืออื่นนี่ละอยู่สวรรค์ค่ะอะไรเธอผู้อื่นได้แล้วบางหามไปจี้รถแคมคองผู้จีเงินม้อนมาหามเครื่องยลายเออว่าร้อยจะไปกินแล้วก็ฟาดว่ามือาเฮผม ดูสีนั้นจวมันเอือบเอือบไปพอดีกับมัน